ก็นับเลขไม่ถูก
โอ้จริงด้วยขอโทษค่ะ <laughs> นับไปนะ
เธอไปโบกชาวบ้านสักพัก เอาละอาก้าทีนี้เราทำยังไงต่อ
เอ่อโอ๊ะไม่ต้องบอกลูกรู้ค่ะลูกรู้สิทำยังไงนะ
เราก็เฉยไว้
<laughs> ใช่
โอ้แล้วมันก็ดีเองมันก็เหมือนกับทุกปีนั่นแหละมันมามันกินแล้วก็ไปนั่นแหละกรรมในชีวิตเราไม่ใช่กรรมหนักแต่ก็เป็นชีวิต <laughs> ข้าพูดถูกไหมนะเอมี่โอ้เจ้าเพลียที่น่ารักขี้ประจบ
มีดัดเลยเฮ้ยเธอมานี่นะ จ๋าแม่จ๋า
แม่เคยสอนเรื่องบินไว้ว่ายังไง
ห้ามบินจนกว่าปีกแข็งแรง
ใช่
แต่แม่
ดอทเธอเป็นเจ้าหญิงมดน้อยแล้วปีกของเธอก็ยังเล็กเกินกว่าจะ
ฉันกำลังพูดกับแม่เธอยังไม่ได้เป็นนางพญาแอตตา
จอดพูดกับพี่เขาดีๆสิหนู
หนูไม่ผิดนี่พี่เขาประสาทไปเอง
ฉันรู้ฉันรู้ ฉันชอบคิดมากเหมือนกลัวฟ้าจะถล่มลงมา
ระวัง
แอตตาแอตตา
ขอโทษนะผมขอโทษนะ
โอ้
ผมขอโทษ
เจ้าฟริกเอง
ขอโทษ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 ยกโทษให้ผมนะฮะผมขอโทษ
เจ้าหญิงแอตตา เธอทำอะไรเนี่ย
เอออ๋อนี่ไอเดียเกี่ยวข้าวแบบใหม่ของผมล่ะไม่ยากธรรมดาหนึ่งใบกับน้ำค้างหนึ่งหยดนะ
ฟริกขอที
ที่ที่จริงมันคือ กล้องส่องทางไกล
ฉลาดมากเลยฟริก
ฮัลโหลเจ้าหญิงเช้านี้เจ้าหญิงน่ารักมากเลยนะอ๋อแน่ล่ะตัวอย่างนี้ไม่ต้องส่องกล้องก็เห็นอยู่แล้ว
เอาล่ะฟังนะเจ้าหญิงไม่มีเวลากับเรื่องติ๊งต้องงี่เง่าแกอยากช่วยเราทำงานใช่ไหมถ้าอย่างนั้นเอาเครื่องนี้ไปทิ้งแล้วกลับไปเข้าแถวเก็บเม็ดข้าวเหมือนคนอื่นๆเขาทำกัน
เหมือนคนอื่นเขาทำกัน
ไปเถอะฟริกขอร้อง
ขอโทษครับผมผมแค่พยายามจะ พยายามจะช่วย